ดูเหมือนว่าการที่เราพาชาวเกาะทั้งหมดออกไปจะทำให้สัตว์ประหลาดตัวนี้โกรธมากๆ แต่น่าเสียดาย นายก็ไม่สามารถทำอะไรฉันได้เหมือนเดิม แม้ว่าชาวเกาะเหล่านี้จะถูกพาออกไปแล้ว แต่หลังจากนี้จะมีผู้อพยพชุดใหม่มาที่นี่ และจะเกิดเป็นวัฏจักรใหม่ขึ้นมา และต้นเหตุของวัฏจักรก็คือเทพเจ้าแห่งเกาะ หรือต้องบอกว่ามันเป็นเพราะ dungeon กันแน่นะ แม้ว่าฉันจะไม่สามารถทำอะไรกับ dungeon นี้ได้ แต่ก็สามารถฆ่าเทพเจ้าแห่งเกาะเพื่อจบวัฏจักรนี้ได้ แต่ช่างน่าเสียดายที่ความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้มันยังไม่เพียงพอ ความแข็งแกร่งก็คือดาบที่คมกริบที่จะเจาะผ่านปัญหาต่างๆได้อย่างแท้จริง ฉันเก็บสะสมโชคมา 8 วันก่อนที่จะถูกดึงมายัง dungeon แห่งนี้ แม้จะเตรียมเอาไว้ใช้กับตัวเองในอนาคตก็ตาม แต่ถึงยังไงก็ยังมีโอกาสสะสมได้อีกเยอะ แต่ว่าโชคแค่ 8 วันคงจะสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้เทพเจ้าแห่งเกาะตายไม่ได้หรอกมั้ง ค่าโชคสะสมคงเหลือ 1,200 แต้ม ดาบที่ดีต้องตีด้วยเหล็กที่เหมาะสม ฉันต้องหาจุดที่เหมาะสมที่ดีที่สุดสำหรับในการใช้โชค dungeon แห่งนี้จะสุ่มดึงผู้คนเข้ามา หมายความว่ามันจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ใช่แล้วฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงกัน หวังว่า dungeon ครั้งนี้จะดึง player ระดับสูงที่สามารถทำลายเทพเจ้าแห่งเกาะได้เข้ามาทีนะ โชค 8 วันไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า ได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาละนะ หวังว่าฉันจะมีความโชคดีมากเพียงพอ และภาพก็ได้ตัดออกมานอกเมืองตอนกลางวัน มี player 7 คนเข้ามาในที่แห่งนี้ พวกเขาทั้งหมดคงจะเป็น player จากตั๋วอย่างนั้นสินะ ดูเหมือนว่าการใช้โชคในครั้งนี้จะไร้ผล เฮ้อ ช่างมันเถอะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ คนเราจะไปสมหวังกับทุกเรื่องได้ยังไงกัน dungeon เกาะบูชายัญได้เปิดขึ้นแล้ว คำแนะนำ 1. ต้องเลือกบ้านพักให้เรียบร้อยก่อนฟ้ามืด 2. แต่ละบ้านของชาวเกาะสามารถรับแขกได้มากที่สุด 3 คน 3. ห้ามโจมตีชาวเกาะ หากฝ่าฝืนกฎจะได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงจากเทพเจ้าแห่งเกาะ ภารกิจของ dungeon อยู่ให้รอดใน dungeon เป็นเวลา 3 วัน มาคิดหาวิธีผ่านด่านดีกว่า กฎก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่ฉันก็รู้ความจริงแล้ว มันก็เหมือนกับฉันเข้าสู่ dungeon พร้อมกับรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้เงื่อนไขการค้นหาความจริงได้อีกต่อไป ต้องอยู่รอด 3 วันเท่านั้นถึงจะผ่าน dungeon แห่งนี้ แต่ในเมืองไม่มีชาวเกาะเหลืออยู่เลย แล้วฉันจะไปขอที่พักกับใครได้กันล่ะ กฎทุกอย่างได้ถูกตั้งเอาไว้แล้ว ไว้ค่อยไปหาบ้านว่างๆพักก็แล้วกัน ลางสังหรณ์ของฉันไม่มีทางผิดพลาดอย่างแน่นอน เด็กผู้หญิงคนนี้มีความอันตรายสูงมาก นะนี่มันจิตสังหารอย่างนั้นหรอ แย่แล้ว ฉันจะต้องรีบหนีไปเดี๋ยวนี้เลย ระยะห่างขนาดนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว หืม นี่มันคืออะไร คำเตือน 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 ดันเจียนเกาะบูชายันกำลังพังทลาย player ทุกคนถือว่าทำภารกิจสำเร็จโดยปริยายโปรดรีบออกจาก dungeon ในทันที นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่าแย่แล้ว